สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องนะคะ ตอนนี้ Nada ก็อยู่ที่เมืองโวเลนดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า วันนี้ก็จะพามาเที่ยวเมืองโวเลนดัมนะคะพี่น้อง ไปรับชมพร้อมๆ กันเลยจ้า เมืองโวเลนดัม โวเลนดัม
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนู้น
ตัวไหน นี่เหรอ
No, no, go here.
เมืองโวเลนดัม ครีม
Mama ice cream ฮะ Ice cream?
No.
ฮะ
No มิดเหรอ
No.
ไปทางนู้น เมืองโวเลนดัมจ้า พี่น้อง เมืองโวเลนดัมจ้า นี่นะจ๊ะพี่น้อง เมืองโวเลนดัมนะคะ เป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะจ๊ะพี่น้อง หรือว่าเราจะเรียกเมืองโวเลนดัมก็ได้ หรือว่าเป็นหมู่บ้านโวเลนดัมก็ได้นะคะพี่น้อง เรียกได้ทั้งสองอย่างจ้า เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านชาวประมงจ้า ก็อยู่ติดแม่น้ำนะจ๊ะพี่น้อง เป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะจ๊ะ อยู่ติดกับแม่น้ำจ้า แล้วก็จะมีเรือเยอะแยะเลยค่ะพี่น้อง เป็นเรือท่องเที่ยว เรือส่วนตัวของบุคคลอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เรือประมงก็จะมีบ้างอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง ปะปนกันไปนะคะ เรือเยอะมากค่ะที่นี้นะจ๊ะ นี่นะคะพี่น้อง นู่นนะคะ เราเห็นเสากระโดงอยู่นู่นก็เป็นเรือนะคะพี่น้อง เป็นเรือจ้ะ อันนี้ผู้คนก็จะมานั่งกินชากาแฟกัน จิบ รับประทานอาหารกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ รูปปั้นจ้ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง ป้าป้าก็ไปยืนกอดอยู่กับรูปปั้นนะคะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เมืองโวเลนดัมนะคะพี่น้อง นู่นนะคะ ผู้คนก็เดินกันไปมาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้แสงแดดดีนะคะพี่น้อง อากาศดีจ้ะ มีแสงแดดค่ะพี่น้อง ผู้คนก็ออกมาเดินเล่นกันอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง เมืองโวเลนดัมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือชาวประมงอะไรแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะคะ หมู่บ้านโวเลนดัมจ้า นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้คนก็มานั่งร้านน้ำชากาแฟอะไรพวกนี้นะคะพี่น้องแล้วก็ขายของที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึกเยอะมากค่ะพี่น้องมีทุกอย่างนะคะ นี่นะจ้าอันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ พี่น้องทำด้วยไม้จ้าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำประเทศเนเธอร์แลนด์คือดอกทิวลิปนะจ้าพี่น้องสวยค่ะ นี่นะจ้าประเทศเนเธอร์แลนด์จะมีดอกทิวลิปเยอะมากนะคะ ช่วงเดือนเมษาอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง สวยงามจ้า นี่นะจ้านาดาก็ถ่ายรูปหน่อยกับดอกทิวลิปนะคะ นาดาชอบมากค่ะ ดอกทิวลิปมันสวยอะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ทำด้วยไม้นะคะเป็นพี่น้องเป็นไม้นะคะ เป็นไม้เนี่ยจ้า ดอกหนึ่งก็ไม่แพงนะคะ พี่น้องซื้อไปใส่แจกันได้อะไรได้แบบนี้นะจ้ะสวยๆจ้าไปชมกันต่อจ้ะพี่น้องไปชมกันต่อจ้านี่นะจ้าอันนี้เป็นของที่ระลึกนะคะ พี่น้อง ของน่ารักน่ารักกระจุกกระจิกอะไรแบบนี้ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าอะไรแบบนี้จ้ะนี่นะจ้ะส่วนมากที่หมู่บ้านโวเลนดัมนะคะเขาก็จะขายของที่ระลึกอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเยอะจ้ะเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ พี่น้องที่หมู่บ้านโบเลนดัมมาจ้ะนี่นะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นขนมอะไรพวกนี้จ้ะอันนี้ก็เป็นขนมขึ้นชื่อนะคะ พี่น้องของประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะอันนี้จ้ะพี่น้องแต่มันหวานนะดาไม่ชอบจ้ะรสหวานมากนะคะ ขนมนะจ๊ะเนี่ยจ้ะพี่น้องก็ใส่กล่องใส่กล่องแล้วก็ใส่ห่อแบบนี้จ้ะพี่น้องสวยงามนะคะ ดีไซน์สวยงามจ้ะนู่นนะคะรูปปั้น สวยงามจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้านาดาก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ พี่น้อง เดินชมไปเรื่อยๆจ้ะอันนี้เป็นขนมนะคะ เป็นขนมจ้ะ เนี่ยค่ะพี่น้องขนมค่ะน่ากินนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ขนมเขาก็ตกแต่งหน้าด้วยสวยได้สวยงามนะคะพี่น้องน่ากินของเขาอยู่นะคะขนมมาจ้ะ นี่นะคะผู้คนก็มานั่งชมวิวทิวทัศน์กันค่ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ ร้านนี้ก็จะขายปลานะคะพี่น้องเป็นปลาทอดอะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอะไรพวกนี้จ้ะ พอซื้อเสร็จก็จะมานั่งทานได้นะคะพี่น้องมีเก้าอี้อะไรให้อะไรแบบนี้จ้ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปที่ระลึกนะคะแต่งชุด ประจำชาติประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะพี่น้อง Nadaก็เคยมาถ่ายรูปแล้วค่ะที่ร้านนี้จ้ะ นี่นะคะพี่น้อง รับชมไปพร้อมๆกันนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเรือลำใหญ่มากค่ะพี่น้อง มีทั้งเรือท่องเที่ยวมีทั้งเรือ ชาวประมงนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะพี่น้องนี่รูปปั้นนะคะ นี่นะคะ เป็นรูปปั้นจ้ะพี่น้อง <laughs> เป็นรูปปั้นนะคะ ผู้คนมาก็จะต้องมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องเป็นรูปปั้นจ้าเนี่ยจ้า <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาก็จะต้องมานั่งถ่ายรูปนะคะกับรูปปั้นนะจ๊ะพี่น้อง นู่นก็จะเป็นดอกไม้นะคะดอกไม้อยู่ข้างบนร้านนะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เป็นเมืองเงียบสงบอีกเมืองหนึ่งนะคะพี่น้องผู้คนมาเที่ยวเยอะค่ะ ที่หมู่บ้านโวเลนดัมนะคะ หมู่บ้านชาวประมงค่ะพี่น้อง เขาก็จะขายของฝากขายของที่ระลึกขายของกินอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง นั่นนะจ๊ะ แฟน Nada ก็เดินนำหน้าไปก่อนแล้วนะคะเราก็ มัวแต่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอของเราไปค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เด็กๆก็พากันเดินนะคะ พี่น้องเดินผ่านไปผ่านมากันจ้า นี่นาดาก็จะแวะร้านนี้หน่อยค่ะ เพราะว่าเห็นของสวยๆงามๆจากพี่น้อง นี่ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ พี่น้องมีทั้งทำด้วยไม้หรือว่าพลาสติกนะจ๊ะพี่น้องมีหลายรูปแบบหลายดีไซน์นะจ๊ะนี่นะจ๊ะดอกทิวลิปจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนอะไรพวกนี้นะคะ เป็นรองเท้าอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ กาแฟแก้วนี้แก้วใหญ่นะคะ พี่น้องตั้งอยู่ตลอดเลยจ้านี่นะคะ <laughs> นาดาก็ชอบมาถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้มาทุกครั้งก็จะมาถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องเป็นร้านกาแฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมค่ะพี่น้อง จะเป็นขนมนะคะ อันนั้นเป็นเชอร์รี่จ้ะนี่เป็นร้านไอศครีม อันนี้ก็จะเป็นร้านชีสนะคะ ร้านชีสก็ขึ้นชื่อนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ หมู่บ้านโวเลนดัมนะคะ อันนี้เป็นชีสจ้ะพี่น้อง ร้านชีสนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นชีสค่ะชีสนะคะทำสีสันได้น่ากินนะคะ พี่น้องชีสนะคะชีสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ พี่น้องเนี่ยค่ะ มีหลากหลายอย่างนะคะ มันอยู่ติดแม่น้ำเลยค่ะ พี่น้องดูดีไซน์บ้านเขานะคะ พี่น้องเป็นหลังคาแหลมๆอะไรแบบนี้จ้ะอันนี้เป็นร้านขายปลานะคะ ปลาทอดกุ้งอะไรพวกนี้นะคะ พี่น้องของกินจ้ะเป็นกุ้งเป็นหอยนะคะ พี่น้อง ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ10กว่ายูโรอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ไปจ้าเที่ยวต่อจ้าพี่น้องไปต่อไปต่อจ้า นี่มาเจอร้านนี้อีกแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ร้านขนมจ้าพี่น้องน่ากินมากค่ะสีสันนะคะ ช่างทำนะคะพี่น้อง <laughs> ขนมน่ากินมากจ้าพี่น้อง ขนมน่ากินจ้านี่นะจ้า Nada เป็นคนชอบขนมนะคะเดินไปเดินมาเจอขนมก็อดไม่ได้นะจ๊ะอันนี้อร่อยมากจ้ะพี่น้อง อันนี้ของประเทศสเปนจ้า อันนี้ก็เป็นขนมนะคะร้านขนมจ้ะ เป็นร้านกาแฟนะคะร้านกาแฟ นี่นะคะพี่น้อง หมู่บ้านโวเลนดัมนะคะหมู่บ้านโวเลนดัมจ้าประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะพี่น้อง อันนี้เป็นตุ๊กตาแกะนะคะตุ๊กตาแกะน่ารักมากค่ะ นี่ก็จะเป็นธงชาตินะคะพี่น้อง ธงชาติประเทศนู้นประเทศนี้อะไรแบบนี้นะจ๊ะนู่นนะจ๊ะพี่น้อง เอาธงชาติประเทศนู้นประเทศนี้มา ติดไว้ข้างบนหลังคานะคะพี่น้อง นี่นะคะ ตรงนี้เขาก็กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ กำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะพี่น้องรองเท้าที่ทำด้วยไม้จ้ะเนี่ยจ้ะ รองเท้าทำด้วยไม้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่อันนี้เป็น ของฝากนะคะพี่น้องเหมือนเป็นของที่ระลึกอะไรแบบนี้จ้ะอันนี้จะเป็นรองเท้านะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะราคาก็อยู่ประมาณนี้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังก่อสร้างนะคะ นี่เป็นของที่ระลึกค่ะพี่น้อง สวยมากจ้าเนี่ยจ้ะ เป็นเหมือนติดเอาไว้ไปติดตู้ลงตู้เย็นอะไรแบบนี้ติดตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้จ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ นี่นะจ้ะพี่น้องราคาก็ไม่แพงมากนะคะ เออน่ารักน่ารักจ้าเนี่ยจ้ะ <laughs> น่ารักดีค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นเป็ดนะคะ รูปเป็ดจ้ะ มีหลากหลายดีไซน์จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นดอกทิวลิปนะคะ สีม่วง สีเหลือง อันนี้ทำด้วยไม้นะคะ พี่น้องทำด้วยไม้จ้ะ อันนี้ช่างก็กั้นไว้นะคะ พี่น้องเขาก็จะสร้างบ้านหรือว่ายังไงต่ออะไรแบบนี้นะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะ นี่นาดาก็เหนื่อยนะคะ มานั่งพักก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเดินต่ออีกจ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกไม้จริง ๆ นะคะ ไม่ได้ดอกไม้ปลอมนะคะ พี่น้องดอกไม้จริง ๆจ้า นี่นะจ้า นี่ค่ะพี่น้อง เราก็มานั่งถ่ายรูปกันกับดอกไม้หน่อยนะคะ เพราะอากาศดีจ้าพี่น้อง นี่นะจ้า เมืองโวเลนดัมนะคะ หมู่บ้านโวเลนดัมจ้า ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ้าพี่น้อง อากาศดีดีจ้า นี่นะคะพี่น้อง หน้าบ้านแต่ละหลังนี้เขาคือว่าจะมีดอกไม้ประดับอะไรแบบนี้นะจ๊ะจะมาปลูก เอาดอกไม้มาปลูกไว้หน้าบ้านอะไรแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง เอาดอกไม้มาตั้งไว้ เอาเก้าอี้อะไรมาตั้งไว้นะจ๊ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ หมู่บ้านโบเลนดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์จ้ะพี่น้องประเทศเนเธอร์แลนด์จ้า นี่ป๊าป๊าก็แวะมาร้านกาแฟนะคะ จะมากินกาแฟกันจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นนะคะ พี่น้องรูปปั้นคนถือปลานะคะ พี่น้องอันนี้เป็นปลาเหมือนปลาไหลนะจ๊ะพี่น้องเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ เป็นรูปปั้นนะคะ พี่น้องเป็นเหมือนปลาไหลนะจ๊ะคนถือ ปลานะนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะ นี่นะคะพี่น้องบ้านเมืองเขานะคะ เมืองโบเลนดัมจ้ะพี่น้องสวยงามมากๆจ้า เมืองโบเลนดัมนะคะ นี่นะจ้า สวยงามมากๆค่ะพี่น้อง เมืองโบเลนดัมจ้า อันนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้จะเป็น บ้านข้างล่างค่ะ พี่น้องสวยงามจ้า ดอกไม้นะจ้าดอกไม้บ้านเขาเนาะ นี่จ้ะ นี่ป้าป้าทำอะไรเนาะ นางแบบเราก็เดินไปเดินมานะคะ ไปเดินไปนู่น ทางนู้นจ้ะพี่น้อง สวยงามอร่ามแท้ อันนี้ก็จะเป็นซอยไปในนู้นนะคะพี่น้อง บ้านเมืองก็สะอาดค่ะ อุ้ยอันนี้อะไรป้านี่ อันนี้อะไรไม่รู้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้อง โวเลนดัม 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 ป้าป้าถือนาดาบอกไปนี่ป้าป้า ป้าป้าบอกไปนี่ก่อนถึงนาดาบอกไปนี่ป้าป้า เดี๋ยวนาดาบอกมาป้าป้าค่อย โอเค ไปทางนี้
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า